สวัสดีค่ะ ช่องพลายทองเงินนะคะ วันนี้พ่อพลายจะฝึกขึ้นรถค่ะ ด้วยการเหยียบโต๊ะนะคะ วันนี้อาบน้ำก่อนค่ะ ขึ้นง่ายๆนะพ่อพลายนะ
ตอนนี้ก็จะมาซ้อมนะครับผมเพราะว่าเมื่อวานขึ้นบ้าน บ้านคริสต์แนลนี่ซ้อมเนาะเนาะเนาะ เนาะ ลงเดี๋ยวขึ้น ลงลง พอมาจะลืมหรือเปล่าครับผม เอาไว้
อ่าขึ้นโต๊ะก็ขึ้นได้แล้วนะคะ ที่บ้านของ คุณอาเล็กค่ะที่ช่วยกันนะคะ
ฝึกเมื่อวานครับผมประมาณยี่สิบนาทีครับผม
ฝึกเมื่อวานค่ะ
สวัสดีครับผม วันนี้ก็จะมาซ้อมครับผมว่าทองคำจะขึ้นได้หรือเปล่าหรือว่าจะ จะไหนนะจะ จริงหรือหลอกครับผมว่าจะ หลอก เอฟ ซี หรือเปล่าเนาะ
ทองคำต้องทำได้ค่ะ ทองคำเก่งอยู่แล้ว
มาลุ้นวันนี้จะทำได้ไหม ตัวเขาลืมต้องซ้อมครับผมต้องซ้อมหน่อยครับผม
ใช่ค่ะเพราะว่าเป็นแล้วก็
ต้องซ้อมครับ
ต้องอ่าเรียกว่าเรียนนะคะ เรียนต่อนะคะ
ขึ้นมา ขึ้น ขึ้นขึ้นขึ้น ขึ้นมาขึ้น ขึ้น เออขึ้น เออ โอ้
โอ้ท่าใหม่อ่ะ
เออ
ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย
เออเออเออขึ้น ขึ้น
อ่าขึ้นเลยค่ะขึ้นเลยทองคำขึ้นเลยเออเหยียบตรงนั้นแหละเหยียบตรงนั้นแหละ
เออขึ้นเออเออ ขึ้น เออ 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 เออเออเออ ยังเออยังเออ เออ เออ
อ่ะเหยียบเลยเหยียบเลยเหยียบเลย <laughs> ดูเหยียบเหยียบเลยเหยียบเลยอ่ะเหยียบดูดูดูเอาเอา
เออ เออไหม
เอาเมื่อกี้อ่ะเหยียบไหมเหยียบไหมเอ
เออ
อนั่นแหละนั่นแหละถูกแล้ว
เออเออ เออขึ้น
ขึ้นเลยขึ้นเลย
ขึ้น
อึบอึบอึบ
เออ
อึบทองคำอึบ
เออ
อึบอ่าเก่งเก่งเก
เออจำจำจำเออ
่ง
เออ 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 เออ
เก่งมากเลยเก่งมาก
เออจำจำจำ ถูกใจไหม
เดี๋ยวให้รางวัลก่อนนะคะ
วันก่อน
ให้รางวัลคนเก่งก่อน
เออ โอ้ เอาขี้เตกเลย แต่งานขี้เต นี่ครับผม จำ
มือไม่ใหญ่
เออ จำจำเออ มาถึงมาเลย มาเลย ถอยถอย ตั้งใจเลยถอย ถอยถอยถอย ถอยถอย
อ่าขึ้นแล้วก็ต้องลงนะคะ
ถอยถอยเออ เอ
เอ
อ
อนะเออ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  เก่งแล้วเก่งแล้วเก่งแล้ว
ถอยเออ ถอยขาลงก่อน
เอาขาหลังลงก่อนเอาขาหลังลงก่อนเออถูกแล้วทองคำถูกแล้ว
เออ เออเก่ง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 
เก่งเก่งเก่ง
เออ เออจำจำเออ เออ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 เก่ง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 
เก่งมากเก่งมากเลย
เก่ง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  จำจำจำเอออ่า
อ่าทองคำว่าไหนรางวัลอยู่ไหน
ว่า
<laughs> รางวัลอยู่ไหนเอ่ยพ่อรางวัลอยู่บนรถทองคำ
เก่งเฮ้ย เก่ง เก่ง เออ ก็ดีก็ดีขึ้น ขึ้น เออ เออ ขึ้น ขึ้น
อ่ะขึ้นไปเลย
ขึ้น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 
อ่ะขึ้นเลยลูกขึ้นเลย
ขึ้น
ขึ้นเลยเร็วขึ้นเลย เออนะเออเออเออ อ่ะขึ้นเร็วขึ้นเร็ว
ขึ้น
เออขึ้นเลยขึ้นเลย อ่ะขึ้นเลยขึ้นเลยเออนะเออเออเออนะเออเออ เออขึ้นเลยขึ้นเลยอึ๊บอึ๊บ อึ๊บเออเก่ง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  เก่งเก่งเก่งเออ <laughs> ต้องเปลี่ยนขาขึ้นใหม่
จำจำเออ
เออนะเออเออนะเออ
จำจำเออ
อ่ามีอาหารอยู่บนรถนะคะ เอาไว้ให้ทองคำค่ะรางวัล
จำเออ เออ เอาก็สอง ใหญ่ ใหญ่กว่าเอาโอ้เรากินด้วย ถอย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 เออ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 จำจำจำเออถอยถอยจำเออเออเก่ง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 เออเก่ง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 มากเก่งมากทำเก่ง
เก่งแล้วค่ะทองคำเก่งแล้ว เก่งมากเลย อ้าวนี่ค่ะ เก่งแล้วทองคำ เออเก่งมากเลย อึ๊บเนื้อ เออเก่งจังเลยดูก้าวขึ้นไปเลย เก่งแล้วเก่งแล้ว อ่ายืนก่อนค่ะแป๊บนึง อ่าลงมาค่ะลงมา เก่งแล้วแบบนี้ไปไหนกับไปไหนก็ง่ายนะคะโอ้ไม่ไม่เย็บไหมโอ้โหดูดูเอาเอาเอา <laughs> เอาแบบนี้ก็ได้บอทองคำเอาเทิบไหมเทิบไหม
เออ
เออแบบนี้แหละแบบนี้แหละถูกแล้ว
เออจำจำเลยเออ
อึ๊บ
เออเออจำจำ เออ เออ เออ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 จำจำเออ
เก่งแล้วเก่งทองคำเก่งมากเลย
นะครับผมก็ โอเคนะครับผม ผ่านนะครับผม ต่อไปก็จะซ้อมขึ้นทุกวันนะครับผม
ค่ะ
ได้ชินนะครับผม
ต้องขึ้นบ่อยๆค่ะต่อไปก็ทองคำก็จะ
ครับ
ไปไหนมาไหนกับเพื่อนๆนะคะก็ไม่ต้องหาที่ลงยากแล้วนะคะ
ครับผม
สามารถอ่าลงที่โต๊ะได้แล้ว
ลง ลงตรงไหนก็ได้เนาะไปไหนลงตรงไหนก็ได้ครับผม
ลงตรงไหนก็ได้ เก่งมากเลยทองคำ
ก็จะสะดวกสบายครับเก่งมากทองคำนี้ ฝึกไม่เกิน สิบนาทีได้ครับผมสุดยอดเลยครับ
อ่าวันที่ไปฝึกขึ้นที่บ้านของควานเล็กคุณอาใช่ไหม
ครับก็ฝึกท่ามกลางรถแมคโครแล้วก็รถไถนา
โอ้โห รถไถนาด้วย
รถไถนาด้วย
รถสีเหลืองมือยาวด้วย
แล้วก็รถวิ่งเต็มครับผม
โอ้เก่งมากเลย
เหมือนสวนภูมินักรบเลยครับผม
มันอยู่ในสมรภูมิ
ครับเหมือนออกไปงานเลยครับผม
ใช่โอ้
ก็ผ่านไปด้วยดีครับผมก็ถือว่า เก่งมากแล้วก็ ทำได้ดีมากครับผม ก็ผ่านนะครับผมสำหรับการเข้าโรงเรียนฝึกขึ้นรถเนาะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ก็มาซ้อมนะครับผมก็ขึ้นรถเก่งมากครับผมก็รีบขึ้นครับ ต่อไปก็ เราต้องโบกครับต่อไปก็ได้จะเดินขึ้นเองครับต่อไปเพราะว่า
น่าจะเดินขึ้นเองเลยค่ะ
เพราะว่าดีต่อไปออก
เขาเขาจะรู้ค่ะว่าถ้าเออ พ่อควานนะคะ ควานเลนนี่เอารถออกพ่อพลายจะรู้ว่าอาจจะได้ไปเที่ยว
เที่ยวก็จะกินของอร่อยครับ
ใช่ค่ะก็จะไปขึ้นรถเองเลยค่ะต่อไปนะคะ
วิ่งรถเหมือนพ่อใหญ่เลยครับผม
ต่อไปนี้ทองคำจะไม่ต้องบอกเลยนะคะ ขึ้นรถแค่
มาเก่งๆครับทองคำเออทองคำเออทองคำ
บอกว่าป้า ไปเที่ยวกันทองคำก็จะขึ้นรถเลยนะคะ
ครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ให้ซีทุกท่านนะครับผมรับชม กันเพียงแค่นี้ก่อนครับผมก็อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์ กด subscribe กดติดตามก็กดติดตามในช่องพลายช่องเงินด้วยนะครับผม จะได้มีกำลังใจนะครับผมทำคลิปใหม่ๆครับผม คลิปนี้ก็ขอกล่าวว่าสวัสดีครับขอบคุณครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ